สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาได้จัดพิธีส่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ตัวแทนจังหวัดนครราชสีมาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 ราชบุรีเกมในระหว่างวันที่ 21-31 มีนาคม 2567 ที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาได้มีพิธีส่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ตัวแทนจังหวัดนครราชสีมาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 ราชบุรีเกมโดยนายวิจิตร กิจวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยดร.โยลดาหวังสุภกิจโกศลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา นายวีรชาติทุ่งไผ่แหลมนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาและคณะกรรมการบริหาร สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาและนักกีฬาเจ้าหน้าที่ของสโมสรกีฬาในสังกัดของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่การแข่งขันในรอบสุดท้าย โดยการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 ราชบุรีเกมจะทำการแข่งขันกันในระหว่างวันที่ 21 ถึง 31 มีนาคม 2567 ที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติในครั้งนี้สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาได้จัดส่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 32 ชนิดกีฬาเป็นนักกีฬา 339 คนและเจ้าหน้าที่ 89 คนรวมทั้งสิ้น 428 คนในการจัดงานพิธีส่งตัวนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ได้มีหน่วยงานให้การสนับสนุน จากการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางของนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จำนวนเงิน 1,464,026 บาทเทศบาลนครนครราชสีมาสนับสนุนสถานที่ในการจัดพิธีส่งตัวนักกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนงบประมาณค่าชุดพิธีการให้แก่นักกีฬาเจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ผลงานของทัพนักกีฬาเยาวชนตัวแทนของจังหวัดนครราชสีมาในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 38 นครสวรรค์เกมที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่ 25 มีนาคมจนถึง 3 เมษายน ปี 2566 ทีมนักกีฬาตัวแทนจังหวัดนครราชสีมาจบการแข่งขันในอันดับที่ 12 ของตาราง สามารถคว้ามาได้นะครับ 17 เหรียญทอง 16 เหรียญเงินและ 16 เหรียญทองแดงรวมทั้งหมด 49 เหรียญครับ